สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภิสรา พรมสุวรรณ์ นิสิตชั้นปีที่ 2 สาขาชีววิทยา ทุกคนคะ ทุกคนทราบไหมคะว่ากิ้งก่าบนโลกใบนี้มีอยู่มากกว่า 3,000 ชนิด แต่มีอยู่เพียงแค่ 2 ชนิดค่ะ ที่เป็นกิ้งก่ามีพิษ ซึ่ง1ใน 2 ของกิ้งก่ามีพิษ คือสัตว์ที่ดิฉันจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกัน และที่สำคัญค่ะ สัตว์ชนิดนี้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้มาตั้งแต่ยุคครีเทเชียส อะไรทำให้มันอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพราะผิวหนังที่เต็มไปด้วยตุ่มกลม ร่างกายน่ากลัวเหมือนสัตว์ประหลาด แถมยังมีพิษร้ายแรงอีกต่างหาก กิ้งก่าชนิดนี้มีชื่อว่า Gila monster ค่ะ ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าที่มาของชื่อ Gila monster มาจากอะไร คำว่า Gila มาจากชื่อแม่น้ำกิล่าที่ไหลผ่านประเทศเม็กซิโก และเมืองอาริโซนาในสหรัฐอเมริกา สาเหตุที่นำมาตั้งเป็นชื่อ Gila monster เพราะมันถูกค้นพบครั้งแรกที่บริเวณแห่งนี้นั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จัก Gila monster ให้มากขึ้นผ่าน classification กันดีกว่าค่ะ Gila monster จัดอยู่ใน Kingdom Animalia มาจากคำว่า Animalis ในภาษาละติน มีความหมายว่าการมีลมหายใจ จัดอยู่ในไฟลัม Chordata มาจากคำว่า Caudatus ในภาษาละติน มีความหมายว่าการมีเส้นกลางลำตัว หรือการมี spinal cord นั่นเองค่ะ จัดอยู่ในคลาส Reptilia ซึ่งมาจากคำว่า Reptilis ในภาษาละติน มีความหมายว่าคลืบคลาน จัดอยู่ใน Order Squamata มาจากคำว่า Squama ในภาษาละติน มีความหมายว่าเกล็ด จัดอยู่ใน Family Helodermatidae และ Genus Heloderma ค่ะ ซึ่งคำว่า Helo มาจากภาษากรีก แปลว่าตุ่มกลม และคำว่า derm มาจากภาษากรีกเช่นกันค่ะ แปลว่าผิวหนัง เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจึงมีความหมายว่าผิวหนังที่เต็มไปด้วยตุ่มกลม ทุกคนจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าผิวหนังของเจ้า Gila monster เนี่ยเต็มไปด้วยตุ่มกลมเต็มไปหมดเลยค่ะ และสุดท้ายจัดอยู่ในสปีชีส์ Heloderma suspectum ค่ะ คำว่า suspectum มาจากภาษาละติน มีความหมายว่าพิรุธน่าสงสัย ทุกคนสงสัยตามกันเลยใช่ไหมคะว่าทำไมต้อง suspectum ใครเป็นผู้ตั้งให้มันและสงสัยอะไรในตัวมัน คำตอบก็คือนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งค่ะ เขามีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ดิงเกิลโคปค่ะ เขาตั้งข้อสงสัยค่ะว่า Gila monster เนี่ยจะต้องเป็นกิ้งก่ามีพิษแน่นอนเลย จึงนำมาตั้งเป็นชื่อสปีชีส์นั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จัก Gila monster ทางภูมิปัญญาผ่านภาษา โดยจะนำเสนอทั้งในภาษาจีน เกาหลี และญี่ปุ่นกันค่ะ ในภาษาจีน Gila monster มีชื่อเรียกว่า จีลาตูซี อีกครั้งนะคะ จีลาตูซี ซึ่งคำว่าจีลาเป็นคำทับศัพท์ที่มาจากคำว่ากีฬาค่ะ ส่วนคำว่าตู หมายถึงพิษนั่นเอง และคำว่าซีมีความหมายว่ากิ้งก่าค่ะ เมื่อนำมารวมกันแล้วจึงหมายถึงว่า กิ้งก่ามีพิษที่ชื่อว่ากีฬานั่นเองค่ะ คำว่าตูที่มีความหมายว่าพิษ เกิดจากการรวมกันของคำสองคำค่ะ คือคำว่าเสงมีความหมายว่าชีวิต และคำว่าอูซึ่งมีความหมายว่าไม่ค่ะ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะมีความหมายว่าไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ เปรียบเสมือนกับว่าถ้าโดนสารพิษแล้วเนี่ยก็จะทำให้ถึงแก่ความตาย หรือไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะคำว่าซีมีความหมายว่ากิ้งก่า เกิดจากการรวมกันของคำสองคำค่ะ คือคำว่าฉง ซึ่งมีความหมายว่าแมลง และคำว่าซีมีความหมายว่าแตกสลาย เมื่อรวมกันแล้วก็จะหมายความว่าแมลงที่แตกสลาย กิ้งก่าเป็นสัตว์ที่กินแมลง ก็เหมือนกับว่าการทำให้แมลงนี้แตกสลายนั่นเองค่ะ Gila monster ในภาษาญี่ปุ่นจะมีชื่อเรียกว่าอเมริกาโดคุโตคาเกะ อีกครั้งนะคะอเมริกาโดคุโตคาเกะ คำว่าอเมริกา แปลว่าประเทศสหรัฐอเมริกา คำว่าโดคุ มีความหมายว่าพิษ และคำว่าโตคาเกะ มีความหมายว่ากิ้งก่านั่นเองค่ะ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจึงมีความหมายว่ากิ้งก่ามีพิษที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ การเขียนในแบบคันจิสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ โดยคำแรกอ่านว่าโดคุมีความหมายว่าพิษ ซึ่งจะตรงกับคำว่าตูในภาษาจีนที่มีความหมายว่าพิษเช่นกันค่ะ และคำว่าโตคาเกะซึ่งมีความหมายว่ากิ้งก่า ก็จะตรงกับคำว่าซีในภาษาจีน ซึ่งมีความหมายว่ากิ้งก่าเช่นกันค่ะ ในภาษาเกาหลี Gila monster จะมีชื่อเรียกว่ามีกุกโดกโดมาเบม อีกครั้งนะคะ มีกุกโดกโดมาเบม ซึ่งคำว่ามีกุกมีความหมายว่าประเทศสหรัฐอเมริกา คำว่าโดกมีความหมายว่าพิษ และคำว่าโดมาเบมมีความหมายว่ากิ้งก่านั่นเองค่ะ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะมีความหมายว่ากิ้งก่ามีพิษที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ Gila monster อาศัยอยู่ในเขตทะเลทรายและพื้นที่เขตร้อน โดยจะกระจายตัวอยู่ในแถบประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศเม็กซิโกค่ะ Gila monster เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่โพรงใต้ดิน โดย 90% ของอายุขัยมันจะจำศีลอยู่ใต้ดิน และจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อหาอาหารหรือผสมพันธุ์ Gila monster เนี่ยมีอายุขัยประมาณ 20-30 ปี และเมื่อโตเต็มวัยจะมีลำตัวยาวประมาณ 2 ฟุต หรือประมาณ 2 ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ อาหารที่ Gila monster โปรดปรานมากที่สุด ก็คือไข่ของพวกสัตว์ปีก หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานค่ะ รองลงมาก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ใน 1 ปี Gila monster จะออกมาหาอาหารเพียงแค่ 4-5 ครั้งต่อปีเท่านั้นเองค่ะ เมื่อถึงช่วงฤดูร้อนที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ก็จะถึงฤดูผสมพันธุ์ของ Gila monster ค่ะ โดยหากตัวผู้สนใจในตัวเมียตัวเดียวกัน มันก็จะต่อสู้กัน โดยผู้ที่ชนะก็จะได้เป็นผู้ที่ได้ผสมพันธุ์ค่ะ หลังจากผสมพันธุ์ไปประมาณ 4-5 สัปดาห์ ตัวเมียก็จะวางไข่ค่ะ โดยตัวเมียเนี่ยก็จะฟูฟักไข่ไปประมาณ 5 เดือน ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัววัยแรกเกิด และเมื่อเวลาผ่านไป 3-5 ปี Gila monster ก็จะกลายเป็น Gila monster ตัวโตเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์ต่อไปค่ะ มีการค้นพบซากฟอสซิลที่เชื่อว่าเป็นซากของมอนสเตอร์ซอเรียที่อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสเมื่อประมาณ 100 ล้านปีมาแล้วค่ะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของ Gila monster นั่นเองค่ะ แล้วกลไกอะไรที่ทำให้ Gila monster อยู่รอดมาได้ตั้งแต่ยุคครีเทเชียสจนถึงปัจจุบัน เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Gila monster มีถึง 3 กลไกที่ทำให้มันมีชีวิตอยู่รอดมาได้จนถึงปัจจุบัน เรามาดูแต่ละกลไกกันเลยดีกว่าค่ะ Gila monster มีผิวหนังที่เรียกว่า osteoderm คำว่า osteo มาจากภาษากรีก มีความหมายว่ากระดูก และคำว่า derm มาจากภาษากรีก มีความหมายว่าผิวหนัง เมื่อรวมกันแล้วจึงมีความหมายว่าผิวหนังที่ห่อหุ้มกระดูกอยู่ค่ะ โดยผิวหนังของ Gila monster จะเต็มไปด้วยตุ่มกลมเต็มไปหมดเลยค่ะ Osteoderm จะพบบริเวณผิวหนังด้าน dorsal และด้านข้างลำตัวจะมีลักษณะเป็นตุ่มกลม โดย osteoderm นะคะจะมีหน้าที่รองรับผิวหนังชั้นด้านบน ทำหน้าที่ปกป้องและยังช่วยควบคุมอุณหภูมิด้วยค่ะ เมื่อนำเนื้อเยื่อ osteoderm ไปส่องกล้องจุลทรรศน์ จะเห็นนะคะว่าเนื้อเยื่อนี้ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อ 3 องค์ประกอบหลัก คือ osteodermite lamellar bone และ Sharpey fiber bone ค่ะ โดยบริเวณที่มีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบจะย้อมติดสีฟ้าของสี Alcian blue ค่ะ เนื้อเยื่อ osteodermite เป็นเนื้อเยื่อที่ไม่พบคอลลาเจนค่ะ แต่จะพบอิลาสตินอยู่แทน ซึ่งเป็นไฟเบอร์ที่ให้ความยืดหยุ่นแก่เนื้อเยื่อ จะสังเกตเห็นนะคะว่าบริเวณนี้จะไม่ย้อมติดสีฟ้าของสี Alcian blue ค่ะ เนื้อเยื่อ lamellar bone เป็นเนื้อเยื่อที่มีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบ ซึ่งจะให้ความแข็งแรงแก่เนื้อเยื่อค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าเนื้อเยื่อบริเวณนี้จะย้อมติดสีฟ้าของสี Alcian blue ค่ะ เนื้อเยื่อ Sharpey fiber bone เป็นเนื้อเยื่อส่วนหนึ่งของเนื้อเยื่อ lamellar bone ค่ะ แน่นอนว่าต้องมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบ และให้ความแข็งแรงแก่เนื้อเยื่อค่ะ การที่ผิวหนังของ Gila monster ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อที่ให้ความแข็งแรง และให้ความยืดหยุ่นเป็นจำนวนมาก ก็เป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้ Gila monster อยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ อีกหนึ่งกลไกของ Gila monster มีชื่อว่า aposematism คำว่า apo มาจากภาษากรีก มีความหมายว่าออกห่าง คำว่าเซมามาจากภาษากรีกเช่นกันค่ะ มีความหมายว่าสัญญาณ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจึงมีความหมายว่าสัญญาณที่เตือนให้ออกห่างนั่นเองค่ะ ผิวของ Gila monster มีส่วนที่เป็นสีดำ ซึ่งจะช่วยพรางตัวจากผู้ล่านั่นเองค่ะ และยังมีสีเหลืองหรือสีส้ม ที่ใช้เป็นสัญญาณเตือน ให้ผู้ล่าทราบถึงความเป็นพิษของมัน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งกลไกที่ช่วยป้องกันการถูกล่าของ Gila monster นั่นเองค่ะ กลไกต่อไปคือต่อมพิษค่ะ Gila monster มีต่อมพิษอยู่ 2 ต่อม โดยจะเรียงตัวอยู่บริเวณขากรรไกรล่างของ Gila monster ค่ะ พิษของ Gila monster จะถูกสร้างที่ venom gland โดยพิษจะถูกส่งไปยังท่อที่มีปลายเปิดบริเวณร่องฟันที่ขากรรไกรล่างค่ะ ในต่อมพิษจะมี glanule secretory cell ที่มีรูปร่างลักษณะของเซลล์เป็นแบบคอลัมนาทำหน้าที่สร้างพิษค่ะ ทุกๆคนคิดว่าพิษของ Gila monster สามารถฆ่าคนตายได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่สามารถทำให้คนตายได้ค่ะ เพราะพิษของ Gila monster จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์มีพิษกลุ่มที่ 1 ก็คืออยู่ในระดับที่ไม่ร้ายแรงและมีวิธีการรักษาค่ะ ซึ่งพิษของมันเนี่ยจะมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรง บวม ความดันโลหิตลดและมีเลือดออกภายในค่ะ Gila monster ต้องการกัดเหยื่อเพื่อต้องการป้องกันตนเองเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้เหยื่อถึงแก่ความตาย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลไกที่ทำให้ Gila monster อยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ รู้หรือไม่พิษของ Gila monster สามารถรักษาโรคเบาหวานได้ โดยจะรักษายังไง เราไปดูกันเลยค่ะ พิษของ Gila monster ประกอบไปด้วยเปปไทด์ที่มีโครงสร้างคล้ายกับ GLP-1 ซึ่งก็คือยารักษาโรคเบาหวานชนิดที่ 2 เมื่อเทียบ GLP-1 จาก Gila monster และจากมนุษย์ จะเห็นว่ามีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งสามารถนำมาทดแทนกันได้ ดังนั้นพิษของ Gila monster จึงสามารถรักษาโรคเบาหวานได้นั่นเองค่ะ กลไกสุดท้ายก็คือหางนั่นเองค่ะ หางของ Gila monster มีลักษณะป้อมและส่วนปลายมนกลม โดยจะเก็บสะสมไขมันไว้ที่หาง เมื่อ Gila monster ลงไปจำศีลอยู่ใต้ดิน ก็จะเผาผลาญไขมันส่วนนี้แทนการกินอาหารนั่นเองค่ะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการจำศีลใต้ดินเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่ Gila monster ปรับตัวเพื่อการอยู่รอดในการลดการเผาผลาญพลังงาน เพราะมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ขาดแคลนอาหาร และหลีกเลี่ยงอันตรายจากผู้ล่านั่นเองค่ะ กลไกต่างๆที่กล่าวมานี้จึงมีส่วนช่วยในการอยู่รอดของ Gila monster มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ Relative Species ของ Gila monster ในอดีตค่ะ genus Heloderma ถูกแบ่งออกเป็น 2 สปีชีส์คือ Gila monster และกิ้งก่าลูกปัด แต่ในปัจจุบันค่ะถูกแบ่งเพิ่มออกเป็น 5 สปีชีส์นั่นเอง เนื่องจาก Gila monster มีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคครีเทเชียสจนถึงปัจจุบัน ทำให้มีความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับ Gila monster มากมาย อย่างเช่นในชาวเนทีฟอเมริกันอินเดียน หรือชาวอินเดียแดง ในชนเผ่าต่างๆ ก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป ดังนี้ค่ะ ในชนเผ่าอาปาเช่จะเชื่อว่าลมหายใจของ Gila monster สามารถทำให้มนุษย์ถึงแก่ความตายได้ค่ะ ส่วนในชนเผ่ายากี หรือว่าชนเผ่าเซริ จะเชื่อว่าการซ่อนตัวของ Gila monster นั้นมีคุณสมบัติในการรักษาเป็นต้นค่ะ ชาวอินเดียแดงมีการใช้พิษของ Gila monster ในการทำลูกธนูที่มีพิษใช้ในการล่าเหยื่อค่ะ และยังมีการวาดรูป Gila monster ไว้บนฝาผนังถ้ำ โดยให้ความหมายว่าเป็นสัญลักษณ์ของทะเลทรายอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ Gila monster ยังเคยถูกนำมาทำเป็นหนังอีกด้วยค่ะ ในปี 1959 โดยมีชื่อเรื่องว่า The Giant Gila Monster ค่ะ เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับว่าหญิงสาวคู่หนึ่งค่ะ ได้เข้าไปในป่า แล้วเขาก็ถูกสัตว์ประหลาดทำร้ายค่ะ ซึ่งภายหลังเนี่ยก็จะมาทราบว่าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยคือเจ้า Gila monster ยักษ์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ เจ้า Gila monster ยักษ์เนี่ยได้เริ่มออกมารุกรานชาวบ้านค่ะ โดยทำลายบ้านเรือนเป็นจำนวนมาก ทำให้นายอำเภอและชาวบ้านเนี่ยต้องรีบออกมาช่วยกันกำจัด Gila monster อย่างไวค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้คิดแผนและได้กำจัดเจ้า Gila monster ได้ในที่สุดค่ะ
Don't come back! What are you all gulping at?
และในปี 2011 ค่ะ มีการนำ character ของเจ้า Gila monster มาทำเป็นตัวละครหนึ่งในการ์ตูนเรื่องแลงโก้ค่ะ ซึ่ง character ของตัวละครนี้นะคะจะเป็นกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่ และมีผิวหนังที่เต็มไปด้วยตุ่มกลม ซึ่งนั่นก็คือลักษณะผิวหนังของ Gila monster นั่นเองค่ะ ก่อนจะจากกันไป ดิฉันขอฝากบทกลอนที่ดิฉันเป็นผู้ประพันธ์เอง โดยมีเนื้อความเกี่ยวกับ Gila monster ดังนี้ค่ะ พบคำแรกริมธารา ได้ชื่อมาว่ากีล่า กัดเร็วไม่คอยท่า หลั่งไหลมาพิษเป็นภัย ตุ่มกลมทั่วกายา เหลืองส้มท้าถอยห่างไกล หางกลมเต็มด้วยไข เก็บไว้ใช้ยามขาดแคลน สุดท้ายนี้ดิฉันได้ทำโปสเตอร์เกี่ยวกับความรู้ และภูมิปัญญาผ่านภาษาต่างๆของ Gila monster หากทุกๆคนต้องการศึกษาความรู้เพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code ด้านล่าง และอยากสนุกมากขึ้นกับโปสเตอร์ สามารถโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า VPlayer และสแกน AR Code ด้านล่างได้เลยค่ะ เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วและลองสแกนดูที่ AR Code ก็จะขึ้นหน้าโปสเตอร์แบบนี้ค่ะ เมื่อลองกดที่ไอคอน YouTube ก็จะลิงก์ไปที่คลิป YouTube ที่จะแนะนำความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Gila monster ให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ทุกๆคนคงรู้จัก Gila monster กันมากขึ้นแล้ว ดังนั้นวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ